เยาวชนว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับตามโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่สี่สิบสี่นะครับไปศึกษาศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และก็ธรรมชาติท้องทะเลอันดามันกันที่จังหวัดกระบี่ครับ โดยมีเยาวชนว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นเดซี่เซ่นี่ก็เดินทางกันไปที่กระบี่นะไปศึกษาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของจังหวัดกระบี่เทซูนเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันเยาวชนทุกคนก็จะไปเรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาวิถีชีวิตของผู้คนในฝั่งอันดามันแต่ว่ามีความหลากหลายและก็เชื่อมโยงกันครับ
ค่ะหลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราเกาะพีพีรวมทั้งศึกษาเรียนรู้วิถีชุมชนที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านนาตีนตำบลอ่าวนางจังหวัดกระบี่ทั้งนี้หลังจากการศึกษาดูงานที่จังหวัดกระบี่แล้วเยาวชนจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบสี่ก็มีกำหนดศึกษาดูงานในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดพังงาเพื่อเรียนรู้และก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์รวมกันก่อนจะกลับไปเผยแพร่สิ่งที่ได้เรียนรู้ให้กับเพื่อนๆและก็คนในชุมชนของตัวเองด้วยค่ะ
ครับผม